โอ้โห คุณผู้ชมครับ มดคันไฟครับ ดูสิครับไต่กันเยอะแยะเลย นี่ครับ เวลามดคันไฟกัดเรานะครับ มันก็จะมีพิษร้ายแรงให้เราเป็นตุ่มหรือว่าคันได้นะครับ แต่วันนี้เราจะทำการกำจัดครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีนะครับ ในการกำจัดมดครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเกลือไอโอดีนหรือว่าเกลืออนามัยแบบนี้ครับ สามารถนำมากำจัดมดใต้ดินหรือว่าบนดินได้ด้วยนะครับ ด้วยวิธีง่ายและก็ไม่ยุ่งยากครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอของพ่อเพลินนะครับ ขอคนละหนึ่ง subscribe และก็สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปดูวิธีการกำจัดมดบนดินใต้ดิน ด้วยเกลือไอโอดีนหรือว่าเกลือปรุงสำเร็จแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราโรยเกลือป่นลงในรูหรือว่ารอบๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเทน้ำลงไปทีหนึ่งนั่นก็คือน้ำสปอนเซอร์เองครับคุณผู้ชมครับ เทลงไปในรูแบบนี้รับรองครับ เวลาเกลือป่นหรือว่าเกลือลงไปในรู มันจะมีรสชาติเค็ม แล้วมดจะได้กินตรงนั้นแหละครับ กินเกลือของเราเข้าไปทำให้มดแน่นิ่ง หรือว่าตายได้ในที่สุดครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ในการกำจัดมด หรือว่าไล่มดคันไฟไม่ให้มาใกล้บ้านเรือนของเราอีกต่อไปนะครับทำแบบนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งรับรองมดตายเรียบหายเกลี้ยงแน่นอนครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับ สูตรนี้ครับเป็นสูตรง่ายๆ ไม่ยุ่งยากในการกำจัดมดคันไฟ หรือว่าไล่มดคันไฟนั่นเองครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ออกมานะครับ มดคันไฟจะแน่นิ่งเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกวิธีหนึ่งง่าย ๆนะครับ ให้เราใส่เกลือป่นลงไปในน้ำแบบนี้ครับสองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วให้เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าสปอนเซอร์นั่นเองครับ ใส่ลงไปเหมือนกันครับสองช้อนแบบนี้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราก็จะได้น้ำยาไปกำจัดมดคันไฟ หรือว่ามดดำมดใต้ดินก็สามารถกำจัดได้หมดนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการกำจัดมดคันไฟหรือว่ามดบนดินใต้ดิน เสร็จแล้วให้เรานำใส่ในป๊อกกี้หรือว่าเครื่องฉีดพ่นของเรากันเลยนะครับ ทำแบบนี้รับรองครับคุณผู้ชมครับ มดไม่มีเหลือแน่นอน หายเกลี้ยงจากบ้านเราแน่นอนครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าส่วนผสมสองอย่างให้เข้ากันอีกทีนึง แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตรงที่มีมดกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับไม่ถึงหนึ่งนาที มดหายเรียบตายเกลี้ยงจริงๆครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ